การติด ขาจับแร็คของ xpander ซึ่งจะแตกต่างกับรถรุ่นอื่นตรงฐานมันจะสูงกว่าไอ้พวกรถรุ่นอื่นๆทั่วไป เพราะหลังคาของ xpander มันจะโค้งขึ้นเยอะ เวลาถ้าสมมติฐานมันเตี้ย วางของหนักๆปุ๊บมันตกท้องช้างมีโอกาสที่ของหนักมันจะลงนะถ้าแร็คมันไม่แข็งพอ แร็คมันก็จะมีอ่อนมีแข็งใช่ไหมตัวแร็คแข็งมันไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นแร็คที่ว่าพื้นมันอ่อนเนี่ยถ้าใช้ฐานเตี้ยเหมือนจะทั่วๆไปเนี่ย หลังคามันโค้งปุ๊บช่วงระยะห่างระหว่างใต้คานกับหลังคาเนี่ยพอเจอของหนักกดมันมีโอกาสที่กระแทกโดนหลังคารถได้
อย่างถ้าสมมติว่าพี่เขา ใช้ของหนักเขาก็ต้องเปลี่ยนคานที่หนาขึ้นไหม
ไม่ ตอนนี้ห่างพออยู่แล้วมันไม่สามารถที่จะแอนได้มากกว่านี้ อย่างทั่วไปเนี่ยเวลาเราวางมันเหลือไม่ถึงเซนเลยไอ้ฐานทั่วไปอ่ะตามท้องตลาดเนี่ยเวลาวาง xpander ถ้าพี่สังเกตรถ xpander ถ้าวางฐานเตี้ยนะคานมันจะแทบจะติดหลังคารถ xpander มันต่างกับรถรุ่นอื่นคล้ายๆกับเมื่อก่อนนั้น Strada Grandis อ่ะจะต้องใช้ฐานสูง ซึ่งทั่วไปไม่ค่อยเห็นใครใช้ฐานสูงเลยตัวนี้เราก็สั่งมาเพราะว่าปัญหาที่เราเจอกับ xpander ก็คือเวลาลูกค้าวางของหนักแล้ว rack มันไม่ได้เป็น rack นอกใช่ไหม rack บ้านเราเนี่ยเวลาวางของหนักพอมันตกท้องแล้วมันไปกระแทกหลังคารถได้อันนั้น เราก็เลยต้องสั่งทำชุดนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วจะทำคลิปให้ดูว่ามันแตกต่างกับทั่วไปเพราะ xpander มันจะต้องเฉพาะ ของ xpander ตัวฐาน
เพราะว่าลูกค้าบางทีอ่ะไม่ได้มาติดที่หน้างาน ลูกค้าต้องเอาไปติดเองที่บ้าน
หรือบางครั้งสั่งพวกอันนั้นจบเลย
ครับก็เลย มาที่นี่ดีกว่า
แล้วจะได้ตรงรุ่นรถ
ใช่ครับ
เนี่ย ต้องห่าง คานระหว่างคานกับใต้หลังคาส่วนที่สูงที่สุดห่างกันประมาณ3 เซน